สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ วัตถุมงคลท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่ที่สอแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ และยุคนี้นะครับถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมีดหมอนะครับ มาให้เพื่อนๆได้นะครับศึกษาร่วมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปนะครับเพื่อนนะครับ รวมทั้งมีวัตถุมงคลนะครับ รวมทั้งมีดหมอนี่ครับ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือถ้าติดต่อผมแล้วนะครับ ไม่ได้รับความสะดวกนะครับ นี่เลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั่นก็คือนะครับ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปนะครับ กดติดตามได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งใน Facebook Fanpage ก็นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีข้อมูลลงเยอะแยะมากมายนะครับ สนใจวัตถุมงคลชิ้นไหนนะครับ มีข้อมูลให้อ่านกันแบบแน่นๆเลยนะครับ เพราะว่าบางข้อมูลนี่ที่ผมลงในไทม์ไลน์นะครับ ไลน์เขาจะลบโพสต์ผมทิ้งนะครับ ดังนั้นนี่ข้อมูลใน Facebook Fanpage นะครับ จะแน่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีแอดมินรอให้เพื่อนๆได้ทักถามราคาต่อรองราคากันได้นะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตกลงซื้อขายแล้วก็นะครับโอนเงินแล้วก็แจ้งสลิปนะครับ แล้วก็พร้อมที่อยู่นะครับ แล้วก็ตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คหมายเลขพัสดุได้นะครับเพื่อนๆว่าสถานะพัสดุของท่านเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็นั่นแหละครับ เรายังมีมาแบ่งปันให้เยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูคลิปแล้วเห็นวัตถุมงคลอยู่แค่ในคลิปนะครับ เรามีเยอะแยะนะครับ แต่เราไม่สามารถเอามาวางได้เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพบกับนี่เลยนะครับ ซึ่ง วัตถุมงคลอย่างมีดหมอเนี่ย นะครับ ถือว่าเป็น อ ของที่ ทำให้หลวงพ่อมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ น่าจะเอาไว้บูชานะครับเพื่อนๆเพราะว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงครับไม่ว่าจะเป็นเมตตาค้าขายนะครับเจรจาค้าขายนะครับ บาง ห้างบางร้านใหญ่ๆนี่เขาบูชานะครับมีบนหิ้งเลยนะครับ เมื่อสิ่งไม่ดีนะครับไม่มารบกวนนะครับถ้าเป็นร้านค้าก็ต้องขายของดี นะครับเพื่อนๆนะครับเล่มนี้ก็จะเป็นเก้านิ้วนะครับสำนักนี้นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับ นี่ก็คือ ลายกรงจักรนารายณ์นะครับขนาดเก้านิ้วนะครับ กฐินวัดหางน้ำนะครับซึ่งหลวงพ่อท่าน อุปถัมภ์วัดหางน้ำอยู่นะครับ ท่าน นะครับ เป็นผู้อุปถัมภ์สร้างอุโบสถวัดหางน้ำนะครับจึงมีดำริให้จัดสร้างนะครับ มีดหมอนะครับขนาดห้านิ้วแล้วก็เก้านิ้วนะครับเพื่อสมนาคุณแก่ นะครับเจ้าภาพกฐินนะครับซึ่ง นะครับมีไม่ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วเล่มนี้ที่ได้มานี่นะครับสวยงามมากนะครับ สวยกว่าเล่มที่ ลงมาคลิปก่อนอีกนะครับอันนี้เขาเก็บมาอย่างดีนะครับเพื่อนๆนะครับ มีมาแบ่งปันนะครับใครที่สนใจครับทักมาเลยนะครับเพื่อนยังอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็นี่เลยนะครับของหายากอีกอย่างก็คือเก้านิ้วด้ามกระดูกต้นปีหกสามนะครับโค้ดนิยม ลายหน้าเกี้ยวยันตรีแบบนี้นี่หายากนะครับเล่มนี้ไม่ต้องทักถามนะครับเพื่อนปิดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็โอนเงินนะครับแต่เราก็จะเอามาให้ได้ศึกษาร่วมกันนะครับใครที่สนใจอยากได้นะครับลอง นะครับทักมา สั่งให้หาได้นะครับถึงเพื่อนๆไม่สั่งให้หาผมเจอผมก็ผมก็ปิดมาอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะมันหายากนะครับผมเองผมก็ไม่มีติดมือเลยนะครับมีมาเท่าไหร่ก็เพื่อนๆทักผมก็แบ่งปันให้นะครับ นะครับขนาดเก้านิ้วนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับ ต้นปีหกสามนี่ลายของช่างชัยนะครับหน้าเกียร์แบบนี้นี่นะครับใครได้เห็นแล้วจะต้องหลงรักทันทีนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับต้นปีหกสามเช่นกันนะครับลายกงจักรนารายณ์นะครับ อันนี้เป็นใบธรรมดาไม่ใช่ปีกุ้งนะครับแต่ก็หายากนะครับเพื่อนนะครับพิเศษนะครับเล่มนี้ก็คือมีรอยจาน นะครับที่ฝักทั้งสองด้านเลยนะครับอันนี้ก็ ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับโอนจองมาแล้วนะครับส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวจะโอนตามมาทีหลัง นะครับใครที่สนใจนะครับถ้า คิดจะจองนะครับ ก็ นะครับถ้าโอนจองไว้ก่อนก็ดีนะครับรับรองไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับ บางท่านนี่สองเดือนผมจะเก็บไว้ให้เลยนะครับเพราะว่าผม ไม่มีเจตนาที่จะยึดอยู่แล้วนะครับอาจจะ ตามกฎคนอื่นเขาอาจจะยึดไปนะครับอย่างผมนี่ผม นะครับถ้าไม่ไหวจริงนี่ผมสามารถคืนเงินให้ได้ครับบางทีก็เห็นใจนะครับเพื่อนเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ไม่คิดแต่จะเอาเปรียบนะครับไม่คิดจะเอาเงิน อย่างเดียวนะครับเพื่อนนะครับผมแบ่งปันอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับบางท่านนี่จอง สองพัน อีก สองพัน นี่สองเดือนเลยนะครับผมก็ผมก็ทักไปถามนะครับไม่ได้เร่งอะไรด้วยนะครับคือถ้าเขาไม่ไหวนี่ผมจะคืนเงิน ที่มัดจำให้ด้วยนะครับเพื่อนแต่พอดีเขาก็นะครับใช้เวลาสองเดือนนะครับเพื่อน นะครับ ต่อไปก็นี่เลยนะครับมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับนั่นก็คือมีดแปดรอบนะครับห้านิ้วเล่มนี้ครับเพิ่งเข้ามานะครับปีกแมงทับเลยนะครับเพื่อนนะครับ ใบเป็นเหล็กน้ำพีนะครับเพื่อนนะครับ ปกติก็จะมีนะครับใบไม่ค่อยจับกันมวลสารไม่ค่อยจับกันนะครับแต่เล่มนี้นะครับแน่นๆเลยนะครับเพื่อนสวยงามมากนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับซองเดิมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ มีดวาระนี่ เก้าเดือนที่ผ่านมานี่ที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆเนี่ยไม่เคยมีราคา ราคาไม่เคยร่วงเลยนะครับราคาขึ้นทุกวันนะครับแล้วขึ้นแรงตลอดเลยนะครับ แต่ ถ้าผมเจอในราคาที่ผมจับต้องได้ผมจะรีบ เอาเอามาเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่ซื้อคนอื่นเขาก็ซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับบางทีผมซื้อมา บางทีหมื่นหนึ่งนี่เพื่อนๆทักมาถามนะครับ กำไรห้าร้อยผมก็ปล่อยให้เพราะว่าหนึ่งก็คือผมตั้งใจจะเอามาเก็บอยู่แล้วนะครับสองก็คือถ้าผมไม่ปิดมานะครับลูกค้าผมก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนนะครับเพราะว่าลูกค้าผมบางท่านนี่เขาก็ไม่รู้จะไปเช่าที่ใครนะครับเพราะเขาไม่ไว้ใจนะครับเขาก็มาเช่าที่ผมดังนั้นนี่ผมรู้ว่าราคามันตึงนะครับแต่มันก็ต้องเอามานะครับเพราะมันหายาก นานๆทีจะเจอคนเปิดนะครับอย่าง นี่เลยนะครับ สองจุดห้า นิ้วแปดรอบนะครับ อีกเล่มหนึ่งปิดไปแล้วนะครับนั่นก็แบบ เท่าทุนบางทีผมก็ขายนะครับเพราะว่า บางท่านอยากได้นะครับแล้วราคามันสูงขึ้นทุกวันนะครับบางทีเขาไหวแค่นั้นนะครับผมก็อ่ะ แบ่งไปนะครับเพราะว่าผมมีสองเล่มสามเล่มผมก็แบ่งได้นะครับเพื่อนๆหรือไม่ก็บวกบางๆเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าผมไม่ปิดมานะครับคนอื่นเขาก็ปิดไปนะครับแล้วเพื่อนๆจะไปเอามาจากไหนนะครับ นะครับ ดังนั้นนี่แหละครับที่ถึงบอกว่า มีแบ่งปันให้แน่นอนนะครับ นะครับหกสองก็หายากแล้วก็ยอมติดมือนะครับสาริกาแปดรอบนะครับ สวยๆอย่างนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับราคาสูงก็ยอมติดมือเช่นกันนะครับเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วนะครับซองเดิมนะครับสาริกา นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ เป็นมีดที่น่าใช้มากเพราะว่ามันเล็กนะครับพกไปไหนมาไหนสะดวกกระทัดรัดดีนะครับแต่พุทธคุณนี่จิ๋วแต่แจ๋วว่างั้นเถอะนะครับ นะครับ มวลสารก็รู้ๆกันอยู่นะครับแปดรอบนี่คืออันดับหนึ่งของหลวงพ่อแล้วนะครับตอนนี้มีนี่เลยนะครับห้านิ้ว สองจุดห้า นิ้ว นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผม นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับต่อไปก็นี่ครับเป็นของหาของหายากนะครับ กันภัยปีหกสองนะครับหรือที่เขาเรียกว่าพญาเหล็กอาถรรพ์สอง นะครับ เรียกว่ารุ่นสองก็จริงแต่ ค่านิยมไม่เคยตกไปจากรุ่นแรกเช่นกันนะครับหายากด้วยนะครับ สองจุดห้า นิ้วแบบนี้จะมีสองแบบนะครับก็คือด้ามตัดแบบนี้ ด้ามตัดนี่เป็นของ ด้ามและฝักทำจากไม้ศาลาหลวงปู่เฮงวัดศาลาดิน นะครับส่วนด้ามจำปีนะครับก็จะเป็นของหลวง เสากุฏิหลวงปู่เทศวัดสะทะเลนะครับเพื่อนนะครับ แบบนี้นะครับจำนวนการสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับเล่มนี้ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านนี้ก็เก็บลืมแน่นอนนะครับ นะครับมีแต่ของดีๆนะครับเข้ารังตลอดเลยนะครับ นะครับก็คือผมไม่ ไม่มี กักไว้ให้ใครนะครับ เพียงแต่เคยสนทนากันนะครับแล้ว ท่านพูดถึงผมก็จะทักไปถ้าผมจำได้นะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะลงแบ่งปัน นะครับถ้ามีจองเนี่ยผมจะ ทักไปนะครับใครที่สั่งให้หาเนี่ยผมถ้าผมจำได้ผมจะทักไปแต่ถ้าไม่มีผมก็จะลงแบ่งปันนะครับใครเร็วใครได้เท่านั้นเองนะครับอย่างพญาเหล็กอาถรรพ์ สองจุดห้า มีอยู่สองเล่มตอนนี้ก็จีบจีบไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้ก่อนรอ ให้ท่านตัดสินใจนะครับส่วนอีกเล่มหนึ่งที่มาใหม่อันนี้ผมเปิดให้แน่นอน นะครับก็คือจนกว่าจะบอกว่าไม่เอานะครับ ใครที่จองปากเปล่าหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องเกรงใจนะครับเพื่อนๆนะครับบางทีมันไม่พร้อมเนี่ยผมเข้าใจนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ นะครับบางที บอกว่าอีก สองสาม วันจะโอนแล้วไม่โอนนี่ ก็ให้ทักมาบอกนะครับผมจะได้ ขายให้คนอื่นไปนะครับหรือท่านใดที่อยากชัวร์ๆนะครับก็มาจำได้ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นะครับใครที่สงสัยในตัวผมนะครับแล้วก็ มีท่านหนึ่งนะครับลูกค้านะครับก็ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ แอร์นะครับล้างแอร์ซ่อมแอร์แบบนี้นะครับแล้วก็ นะครับหกทุ่มกว่าแล้วนะครับไม่นอนนะครับแล้วก็มีอาการ เมาเหล้านะครับแล้วก็โทรมากวนผมนะครับถามหาข้อมูลเกี่ยวกับการโอนเงินนะครับมีดราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่ ถาม ถามทุกอย่างที่เกี่ยวกับผมนะครับ ก็คือ ผมอยากให้พี่นะครับถ้าพี่ฟังอยู่นะครับพี่ดูอยู่นะครับพี่ไล่ดูคลิปผมได้นะครับไม่มีใครเม้นด่านะครับว่าผมเป็นโจรนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นะครับบางท่านเช่าไป เจ็ดแสน แปดแสน แล้วนะครับผมขายมาเก้าเดือนนี่มากกว่าพันเล่มนะครับเพื่อนๆนะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับหรือคุณจะไปวัดดวงในเฟซก็ตามใจนะครับของเก๊ก็เกลื่อนผมก็ไปนั่งไล่ดู ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแอดมินเขาไม่สกัดออกหรือเขาไม่ลบ user นี้ออกไปจากกลุ่มนะครับก็ยังคงขายกันหน้าตาเฉยนะครับมีรถป้ายแดงขี่กันเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับแต่คนเป็นเหยื่อก็ยังเป็นเหยื่ออยู่วันยังค่ำผมไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไป บอกใครหรือสะกิดใครนะครับผมไม่อยากเป็นปัญหาแต่ถ้าทักมาถามผมผมตอบให้แต่ถ้าตอบให้แล้วนะครับกรุณานะครับถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมซื้อของนี่ผมดูขาด นะครับผมดูขาดทุกเล่มนะครับที่ผม ทำการเช่าหาอยู่นะครับดังนั้นนะครับผมบอกไปเนี่ยเพื่อนๆนี่ นะครับให้รู้ตัวนะครับแล้วก็ไปจัดการกันเองนะครับแต่อย่ามาแอบอ้างว่าผมนะครับเพราะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วนะครับคุณซื้อใครมาคุณก็ไปคุยกันเองนะครับถ้าไม่เชื่อผมคุณก็ลองเอาไปขายให้แอดมินกลุ่มก็ได้ครับแอดมินกลุ่มที่คุณเป็นสมาชิกอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับแอดมินบางทีอ่ะคุณถามเก๊แท้เขาไม่ตอบคุณหรอก นะครับแต่คุณทักไปไปขายเขาเลย คุณจะรู้แน่นอนว่าคำตอบเขาซื้อคุณไหม นะครับเขาไม่กล้าซื้อคุณหรอกนะครับ คุณลองเปิดราคาเบาๆเขาก็ไม่ซื้อนะครับจะห้าร้อยจะพันเนี่ยก็เงินเหมือนกันนะครับเขาไม่ซื้อคุณหรอกถ้ามันเป็นของเก๊ นะครับง่ายๆเลยวิธีการเช็คนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นนี่นะครับ พี่ที่ที่โทรมากวนผมนะครับให้เข้าใจนะครับพี่นะครับ ผมซื้อขายมานานแล้วแล้วผม ผมไม่ไม่อยากจะพูดว่าผมเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับผมบอกเลยนะครับ ไม่มีใครขายมีดหรือซื้อมีดดีเท่าผมนะครับเดือนหนึ่งนะครับผมซื้อ ไม่ต่ำกว่าสองหรือสามแสนนะครับเพื่อนๆนะครับและผมขายก็ยอดก็ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะดังนั้นนะครับไม่ต้องมากวนผมนะครับเมาแล้วก็อยู่ส่วนเมานะนะพี่นะนะครับใจเย็นๆนะครับ ไปถามดูได้นะครับใครที่เขาเช่าหาจากผมไม่มีเขามามาคืนหรอกครับ ผมก็บอกแล้วว่าถ้าเก๊ผมคืนผมคืนให้ เต็มจำนวนนะครับแล้วก็มาถามข้อมูลผมส่งบัตรประชาชนให้ดูนะครับผมปิดบังหมายเลข ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นปกตินะครับที่เวลาเขา ซื้อของกันเนี่ยเขาจะ ถ่ายคู่กับบัตรนะครับบางคนเขาเซ็นเซอร์หมดเลยนะครับทั้งหมายเลขบัตร วันเดือนปีเกิดอะไรแต่ผมเนี่ยผมเซ็นเซอร์แค่สามตัวหลังเขาบอกว่าผมไม่จริงใจ นะครับผม ผมก็ขำนะครับก็คือคนเมานะครับแต่ว่าบางทีมันก็รู้สึกนะครับอยากให้พี่มีสตินิดนึงนะครับบางที พี่อยากจะ เล่นทางนี้แต่พี่อยากได้ของแท้นี่พี่มาเช่าที่ผมนะครับวันนี้ผมบล็อกพี่แล้วนะ พี่อยากจะมีอะไรพี่ก็โทรมาคุยกับผมนะครับนะครับไม่ต้องไปในไลน์แล้วผมบล็อกพี่แล้วผมขี้เกียจคุยนะครับผม นะครับคลิปนี้ก็นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเราด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของนะครับเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับหรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสิริปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม